หนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปี
<chuckles> เขินครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมใช่เพราะไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปีจริงๆโอ้โหมีหลายคนมากที่เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ครับผมจริงๆก็มีน้องๆพี่ๆที่อยู่ในนั้นด้วยครับผม
อืม
แต่อยากจะบอกว่าทุกคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองครับ
เสน่ห์ในแบบฉบับของซีเป็นยังไงคะ
<chuckles> เสน่ห์ในแบบของผมเหรอก็เป็นตัวเองนี่แหละฮะอาจจะมีแบบโกโก้บ้างอะไรเงี้ยเออเป็นสไตล์ตัวเอง
อืม แต่หลายๆคนค่อนข้างเห็นหลายแง่มุมของเราหลากหลายมุมที่มีความเป็นเสน่ห์ในแบบฉบับของซีพฤกษ์
<chuckles> บางทีเรายังไม่รู้เหมือนกันครับว่าอันไหนที่เป็นเสน่ห์ของตัวเองแต่เราเชื่อว่าการที่
อืม
เราได้เป็นตัวเองหรือว่าใครที่ได้เป็นตัวเองอ่ะมันจะแผ่เสน่ห์ออกมาเองแล้วคนก็จะชื่นชอบในสไตล์ในแบบเรา
ค่ะ อืมอยากจะบอกอะไรกับใครหลายๆคนที่อยากจะปลุกความมีเสน่ห์ของตัวเองออกมาบ้าง
ปลุกมีความ
<chuckles>
มีเสน่ห์ใช่ไหมฮะผมก็ เป็นตัวของตัวเองครับผมเราเป็นตัวของตัวเองเราแบบว่าไม่ได้จะเบียดเบียนใครหรือว่าทำอะไรผิดหรือทำอะไรใครเดือดร้อนเราอย่าไปกลัวที่เราจะเป็นตัวของตัวเองครับผมใช้ชีวิตให้มีความสุขทำอะไรที่เรามีความสุข
อืม ค่ะ
ที่แบบว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับผมเดี๋ยวเสน่ห์ของมันก็จะออกมาเองครับ
อืมน้องซีพฤกษ์โปรเจกต์ใหม่ๆที่เราจะได้ชมกันได้ดูกันหรือได้ฟังกันจะมีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เร็วๆนี้นะครับผมก็วันนี้เลยครับผมเพิ่งปล่อย
อา
MV ดับแสงระวีนะครับชื่อเพลงว่าแสงระวี เป็นภาพยนตร์ที่เล่นกับหนูนี่แหละแล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์ดับแสงระวีครับผมเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของซีนุนิวครับผมก็ฝากติดตามด้วย
อา อา ต้องบอกว่าหลังจากที่เปิดตัวมาแป๊บเดียวก็ขึ้น Trend Twitter ระดับโลกแล้ว <chuckles> รู้สึกยังไงบ้างคะ
<chuckles> โอ้ยอย่างที่บอกครับผมจริงๆแบบแฟนๆน่ารักมากแบบว่าระยะเวลาที่ซีรีส์จบไปอ่ะคือแบบโอ้โหนานมากพี่แล้วก็ซนซนจันชัยอนุแฟนดอมของหนูเฮียอะไรเงี้ยช่วยกันแบบสนับสนุน
ค่ะ อืม ค่ะ
support แล้วก็สามัคคีกันมากหรือว่าการรวมตัวกันหรือว่าเล่นเทรนในแต่ละครั้งจริงๆแทบทุกครั้งเลยครับผมแล้วก็แต่ละครั้งที่มีผลงานใหม่ก็จะมาเล่นเทรนกันแล้วก็จะมาคอมเมนต์กันอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนยังคอยแบบ
อืม ค่ะ
support เราอยู่กับเราตรงนี้มันก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่ happy นะ happy มากๆเลยเพราะว่าเราผลิตผลงานมาหรือทำแต่ละอย่างก็อยากให้มีคนดูที่แบบ ชื่นชอบไม่มากก็น้อยติชมได้เสมอครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆ
อืม อืม คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ดับแสงระวียังไงบ้าง
<chuckles> ทำเต็มที่ครับทำเต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆครับผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งมีหลากหลายรสชาติครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม แอบคิดในใจไหมคะหลายๆคนบอกว่าภาพยนตร์เรื่องแรกอยากจะได้สัก100 ล้าน
<chuckles>
ซีพฤกษ์
ได้ยินมาหลายคนแบบว่าภาพยนตร์100
คิดไหม อา
ล้านโอ้ยถ้าเป็นไปได้ก็ดีครับผมจริงๆจริงๆอยากให้ทุกคนแบบว่าทุกเพศทุกวัยแหละครับผมลองดูเรื่องนี้ดูครับผมก็จะมีอรรถรสอะไรให้ดูหลากหลายแล้วก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
มีหลาย ตื่นเต้นกว่าที่ทุกคนคิด
อืม
สำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านนิยายนะครับผมก็อยากให้ติดตามหรือว่าใครที่อ่านนิยายแล้วอาจจะมีอะไรหักมุมก็ได้ใครไปรู้นะฮะ
นอกจากภาพยนตร์แล้วซีรีส์ล่ะจะมีคู่กับน้องนุนิวอีกไหม
แน่นอนแน่นอนครับอันนี้จบไปเดี๋ยวโปรเจกต์หนูก็จะเป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วว่าหนูจะมีซิงเกิลของตัวเองใช่ไหมครับผมเดี๋ยว
ค่ะ อา ค่ะ
next step เดี๋ยวก็เป็นเฮีย
อา
หลังจากนั้นก็จะมีเป็นซีรีส์ของค่าย Zomvivor เกี่ยวกับซอมบี้ครับผมก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทางค่ายเหมือนกันแล้วก็มีนักแสดงมากมาย
อืม
แล้วก็ next year ก็จะเป็น ข้ามฟ้าเคียงเธอครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้จริงๆบอกอยากทำในปีนี้แต่ process ทุกอย่างมันยิ่งใหญ่มากใช่เพราะว่าตอนนี้ทีมมันก็ขมักเขม้นกันทำงานมากๆเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ที่กดดันเหมือนกันครับเพราะว่าต้องฝึกความสามารถพิเศษหรือต้องมีเวลาให้มันมีเวลาให้กับตัวละครมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ เรียกว่าเป็น project ข้ามปีที่จะได้ชมกันอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม
นะคะอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับคนที่รักซีพฤกษ์บ้างคะ
ก็หวังว่าจะมีความสุขไปด้วยกันยาวๆครับผมไม่อยากบอกว่าอยู่ตลอดไปแต่จะทำหน้าที่ตรงนี้แบบให้ดีที่สุดครับผมอยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกกับทุกผลงานเราไม่ว่ากับหนูเองหรือเฮียเองหรือว่าผลงานต่างๆที่เราแบบตั้งใจผลิตมาหรือว่าเพลงต่างๆครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ enjoy
อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ